ใช้ Chart Pattern ช่วยวิเคราะห์แนวโน้มราคาได้อย่างไร Chart Pattern หรือ Price Pattern คือ รูปแบบของกราฟราคาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตซ้ำๆ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เพื่อคาดการณ์แนวโน้มราคาในอนาคตได้ รูปแบบของกราฟราคามีอยู่ด้วยกัน สอง ประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง รูปแบบกลับตัว Reversal Pattern หากกราฟราคาเคลื่อนที่ตามรูปแบบนี้ อาจเป็นสัญญาณว่าราคาหุ้นจะมีการกลับตัว เช่น หากราคากำลังอยู่ในช่วงแนวโน้มขาขึ้น แล้วเกิดรูปแบบกลับตัว ให้เราคาดการณ์ว่าราคาอาจจะเปลี่ยนไปเป็นขาลงในเร็วๆนี้ ซึ่ง Chart Pattern ที่แสดงรูปแบบการกลับตัว ก็มีหลายแบบ ตัวอย่าง รูปแบบกลับตัวที่ได้รับความนิยม และหลายคนน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆ คือ รูปแบบที่เรียกว่า Head and Shoulder หรือรูปแบบกราฟหัวและไหล่ เป็น pattern ที่ประกอบด้วยยอด สาม ยอด โดยยอดตรงกลาง จะเป็นยอดที่สูงที่สุด วิธีการดูการกลับตัวของราคาคือ หากราคาทะลุเส้น neckline ลงมา ให้คาดการณ์ว่ากำลังจะมีการกลับตัวจากแนวโน้มขาขึ้นเป็นขาลง ดังนั้นการตัดสินใจลงทุนจึงควรตั้งจุดขายหุ้นไว้ เพราะราคาหุ้นกำลังจะลงนั่นเอง ในทางกลับกันหากเป็นรูปแบบหัวและไหล่แบบกลับหัวลง Inverted Head and Shoulder จะประกอบด้วยจุดต่ำสามจุด โดยที่จุดต่ำตรงกลาง หรือจุด H จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุด ดังนั้นหากราคาหุ้นทะลุเส้น neckline ขึ้นไป ก็ให้คาดการณ์ว่าราคากำลังจะมีการกลับตัวจากแนวโน้มขาลงเป็นขาขึ้น ควรตัดสินใจลงทุนโดยตั้งจุดเข้าซื้อ เพราะราคาหุ้นกำลังจะขึ้น ต่อมาคือ รูปแบบ Double Top หรือกราฟ สอง ยอด จะประกอบด้วยยอด สอง ยอดที่มีความสูงใกล้เคียงกัน วิธีการตัดสินใจลงทุนก็คือ หากราคาทะลุเส้น neckline ให้ตั้งจุดขาย เพราะคาดการณ์ได้ว่าราคากำลังกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง ตรงกันข้ามกันก็คือ รูปแบบ Double Bottom จะประกอบด้วยจุดต่ำสองจุดที่มีระดับใกล้เคียงกัน และหากราคาหุ้นทะลุเส้น neckline ก็คาดการณ์ได้ว่าแนวโน้มหุ้นจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้น จึงควรตั้งจุดซื้อนั่นเอง รูปแบบของกราฟราคาอีกประเภท คือ รูปแบบต่อเนื่อง Continuous Pattern หากกราฟราคาเคลื่อนที่ตามรูปแบบนี้ อาจเป็นสัญญาณว่าราคาจะเคลื่อนที่ไปในแนวโน้มเดิม ซึ่งณตอนนี้อาจเป็นการพักตัวของกราฟราคาเท่านั้นเอง แต่เมื่อพักตัวเสร็จสิ้นก็มีโอกาสสูงที่ราคาจะเคลื่อนที่ต่อไปในแนวโน้มเดิม ตัวอย่าง กราฟราคาที่แสดงรูปแบบต่อเนื่องที่เราเห็นบ่อยๆ คือ Triangle หรือรูปแบบกราฟสามเหลี่ยม มีลักษณะเหมือนกรวยแบบตะแคงข้าง โดยราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบของกรวย หากราคาทะลุกรอบเมื่อไหร่ ก็จะเคลื่อนที่ไปในแนวโน้มเดิม Chart Pattern แบบ Triangle สามารถแบ่งออกได้อีก สาม ประเภท คือ สามเหลี่ยมสมมาตร Symmetrical Triangle สามเหลี่ยมมุมเงย Ascending Triangle และสามเหลี่ยมมุมก้ม Descending Triangle ซึ่งสามเหลี่ยมทั้ง สาม แบบสามารถพบเห็นได้ในทุกสภาวะของตลาด เป็น Pattern ที่แสดงถึงสภาวะตลาดแบบ Sideways ที่บีบตัวแคบลงเรื่อยๆ เพื่อสะสมพลังงาน ซึ่งเราสามารถลากเส้น Trend Line ที่แนวรับและแนวต้าน เพื่อหาจังหวะซื้อขายจากการเพิ่มขึ้นหรือลดลงทะลุแนวรับและแนวต้านของราคา ต่อมาคือ รูปแบบ Flag ที่มีลักษณะคล้ายธง โดยราคาจะขยับอยู่ในกรอบแบบ Sideways ที่ลดระดับลง ดังนั้นหากแนวโน้มเดิมเป็นขาขึ้น ให้คาดการณ์ว่าราคาจะยังคงไปในแนวโน้มขาขึ้น จึงควรตั้งจุดซื้อ เพราะราคาจะขยับขึ้นอีก นี่เป็นเพียงตัวอย่าง Chart Pattern บางรูปแบบเท่านั้น ยังมี Pattern อีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวถึง และเราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติม เพื่อหาตัวช่วยในการตัดสินใจลงทุนอย่างมั่นใจ สำหรับนักลงทุนมือใหม่ก็ไม่ต้องกังวลใจ เราสามารถใช้ Chart Pattern รูปแบบสำเร็จใน Settrade Technical Chart มาเป็นตัวช่วยเบื้องต้นในการวาด Pattern ได้ทั้งสิ้น สิบสี่ แบบ วิธีการเข้าใช้งานคือ เมื่อล็อกอินเข้ามาในโปรแกรม Streaming แล้ว ให้กดเลือกที่ฟังก์ชัน Technical Chart จากนั้นใส่ชื่อย่อหุ้นที่ต้องการ เลือกกลุ่มเมนู Pattern แล้วเลือก Pattern ที่ต้องการวาด จากนั้นก็เริ่มวิเคราะห์แนวโน้มทิศทางราคาหุ้นที่เราสนใจได้เลย การเรียนรู้เกี่ยวกับ Chart Pattern อาจไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักสำหรับมือใหม่ เพราะต้องใช้ความรู้ การฝึกฝนประสบการณ์ รวมถึงต้องมีความเข้าใจพฤติกรรมของราคา และลักษณะของปริมาณการซื้อขายในแต่ละ Pattern เป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยดูสัญญาณซื้อขาย และทำให้มั่นใจว่าสามารถนำ Chart Pattern มาเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยในการวิเคราะห์การลงทุนได้อย่างแม่นยำ